การชมแบบเนื้อแท้ใช่ไหมคะอ่ะชมวิธีคิดชมความตั้งใจ แล้วก็ชมการลงมือทำคุณเข้าใจเปล่าอย่างบางทีเนี่ยมีคนทำกับข้าวมาให้เรากินเราทานเข้าไปปุ๊บมันอาจจะไม่อร่อย แล้วคนบางคนเนี่ยก็พูดเลยอุ้ยไม่อร่อยเลยรสชาติแบบแย่มากกินไม่ลงนะคะวิจารณ์เลย แต่ว่าคุณอย่าลืมนะคะว่าคนที่ทำอ่ะเขาตั้งใจถูกปะใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราควรจะคิดถึงจิตใจของคนนะคะเราก็ชมที่การตั้งใจของเขาเฮ้ยอย่างน้อยเขาก็ลงมือทำใช่ไหมถึงมันจะไม่อร่อยแต่เรามองเห็นจุดดี ก่อนจุดเสีย คุณต้องมองเห็นสีขาวก่อน สีดำ ไม่งั้นคุณจะทำร้ายหัวใจคนไปมากมาย โดยที่ไม่รู้ตัว นะหลายคนติดว่าก็ฉันเป็นคนพูดตรงๆอ่ะฉันเป็นคนพูดตรงๆเคยได้ยินคำนี้ไหมคะบางคนพูดตรงๆก็ไม่อร่อยก็บอกไม่อร่อยดิจะมานั่งแอปทำไมว่าอร่อยให้พูดอร่อยแล้วก็เฟกดิมันไม่ใช่แบบนั้นนะ คุณสามารถที่จะ บอกเขาได้ว่าเออเดี๋ยวถ้าเกิดเขาปรับรสชาติใส่เค็มน้อยหน่อยมันจะดีเลยคุณพูดตรงนี้ได้ แต่คุณต้องพูดหลังจากที่คุณ ชื่นชมเขาก่อน เพราะกว่าคนคนหนึ่งจะทำอะไรดีๆขึ้นมาเนี่ยค่ะ เขาตั้งใจอ่ะเขาผ่านการคิดใช่ไหมเขาผ่านการลงมือทำอย่างน้อยเขาก็ทำไง คุณเข้าใจไหมมันยังมีคนอีกตั้งหลายคนที่เขาไม่ทำเลยอ่ะ อย่างนี้แปลว่าคนไม่ทำเลยไม่ผิดคนไม่ทำเลยไม่โดนด่า ไอคนทำโดนด่า เข้าใจภาพไหม เพราะฉะนั้นค่ะต่อไปนี้จำไว้เลยว่าเราอ่ะมีส่วนในการให้พลังผู้คนอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นคุณควรที่จะให้พลังเขาก่อน ถามว่าแล้วมันเฟกตรงไหนอ้าวก็คนลงมือทำอ่ะ สิ่งนี้คุณต้องมองเห็น ต่อให้มาทำมาจะไม่สวยทำมาจะไม่ดีทำมาจะไม่อร่อยทำมาเออ อัดคลิปครั้งแรกพูดไม่รู้เรื่องเลยคนบางคนหุ้ยฟังของเพื่อนพูดไม่ดีเลยอ่ะไม่สวยเลยด้วยอ่ะน่าเกลียดคุณว่าเพื่อนคุณมีกำลังใจอยากทำต่อไหมล่ะ เข้าใจป่ะคุณต้องชมก่อนว่าเฮ้ยคุณเห็นนะความตั้งใจการที่เขาลงมือทำเนี่ยนับถือน้ำใจเลยคนทั่วไปยังกลัวอยู่เลยยังอยู่ในคอมฟอร์ทโซนอยู่เลยแต่เขาคุณเห็นเลยอะว่าเธอตั้งใจทำนะแล้วก็มีผลงานออกมานับถือน้ำใจนับถือความกล้าหาญของการลงมือทำในครั้งนี้ อ่ะและถ้าเกิดว่าคุณอยากจะให้เขาพัฒนาอะไรก็ค่อยบอกสิ่งที่พัฒนาไงคะ จำไว้เลยนะ step หนึ่งชมก่อน step สองแล้วคุณก็บอกว่าแต่พี่อยากให้พัฒนาตรงนี้นิดนึงหรือปรับตรงนี้นิดนึงนะ โอเคไหม step สามจำไว้นะ เวลาชมชมต่อหน้า ผู้คนนะคะ แต่เวลาถ้าจะตำหนิหรือว่าจะบอกให้เขาปรับปรุงอะไรเนี่ยเรียกมาคุยเป็นการส่วนตัว